วันนี้ร่างกายเรารู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
อ่าก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ
อืม
เออดีขึ้นตื่นตอนเช้าเนี่ยรู้สึกแบบโล่งๆหายใจสะดวก
อืม
ไม่เหนื่อยเหมือนเดิม
เมื่อก่อนนี้อาการเหนื่อยนี่เป็นเป็นบ่อยไหมพี่
เป็นเป็นบ่อยค่ะ เป็นเป็น
มีความเหนื่อย
ลักลักษณะว่าก่อนก่อนที่เราจะ มาหาหมอหรือมาฝังเข็มน่ะจะเป็นบ่อย
ค่ะ
เป็นบ่อยแล้วเหนื่อยตอนเช้าๆเนี่ยไม่อยากจะลุกเลยเหมือนเหมือนมันดึงดึงไว้
อืม เหมือนที่นอนดูดใช่ไหม
เหมือนเหมือนที่นอนดูดนะคะ
<laughs>
อ่าแต่ว่าเวลาเราลุกขึ้นได้ก็ไปทำงานได้ทั้งวัน
ค่ะ อืม
นะคะ
แต่เหมือนจะอารมณ์แบบขี้เกียจไม่อยากลุก
ใช่
มันไม่อยากลุกเพราะมันปวดเมื่อยตัวหรือว่ามันเป็นยังไงพี่
มันมันปวดเมื่อยทั้งตัวนะคะ
อืม
ลักษณะแบบนั้น
ค่ะเป็นอย่างนี้ทุกวันไหมหรือว่าทุกอาทิตย์ไหมคะ
เป็นบ่อยมากเลยบางทีแบบ อาทิตย์หนึ่งสามสี่วันก็มี
อืมค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ที่พี่มาเดินทางมาที่คลินิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมระหว่างการเดินทาง
ก็ก็ไม่เหนื่อยค่ะ
ปกติเลยนะ
ปกติปกติเดินขึ้นบันไดขาก็ไม่ปวด
อืม ค่ะ
ไม่เมื่อยปกติปกติเวลาเดินขึ้นบันไดปุ๊บ สูงสูงเนี่ยสูงสูงก็จะต้องแบบพอขึ้นไปแล้วก็ต้องหยุดยืนสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกปวดเมื่อยขา
พักเบรก
แล้วก็ก็เหนื่อยเหนื่อยพักเบรกก่อน
จ้ะ อืมอืมอืม
อ่าแต่นี้ก็เดินได้ตลอด
คือเดินยาว
ค่ะเดินยาวได้ตลอด
รู้สึกเหมือนปกติเลยนะคะไม่มีอาการเหนื่อย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ด้วยการที่พี่มาพบคุณหมอเนี่ยเป็นอาการยังไงมาคะพี่
ก็เป็นเบาหวานรู้สึกว่าตัวเองเป็นเบาหวานมันมันหลายอาการแล้วก็สังเกตตัวเองว่าที่ที่รู้ก็คือมือเท้าทำไมแบบมันเหลืองซีดๆเป็นเลือดจางหรือเปล่าพอพอไปตรวจปกติก็บอกว่าไม่ใช่เลือดจางขอขอยาคุณหมอแบบยาวิตามินเพิ่มเลือดอย่างเงี้ยคุณหมอก็ไม่ให้ทานบอกว่าต้องตรวจเม็ดเลือดดูก่อนจำนวนเม็ดเลือดดูก่อนพอตรวจแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่เลือดจางนะ
อืม คือตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นเลือดจางเพราะตัวซีด
ใช่ ใช่แต่ว่ามันก็เป็นเหลือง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 ๆตาเหลืองเหลืองหรือเราเป็นดีซ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยื
ค่ะ อ ม
ก็ตรวจทุกอย่างไปหาหมอก็ตรวจทุกอย่างแต่ไม่มี ทีนี้ก็เลยเข้าใจว่าเลือดเราเป็นพิษหรือเปล่าทำไมตัวเราคัน
อืม
ทำไมตัวเราคันคัน
ค่ะ
อ่าคันคันแล้วเป็นแผลเป็นแผลนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยหายเวลาเกาหรือเป็นยุงกัดหรืออะไรเนี้ยก็จะหายยากเป็นจุดดำๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืมอันอาการนี้คือเป็นมาเมื่อกี่ปีที่แล้วคะพี่
อืม เมื่อสามสี่ปีเข้าหาห้าปีแล้ว
อืมประมาณห้าปี
เออประมาณประมาณประมาณห้าห้าสามกลางกลางปีห้าสาม อ่าจะไปไปหาหมอหมอหมอก็ตรวจเช็คตรวจเช็คก็ไม่แน่ใจหลังจากที่ตรวจสุขภาพว่าน้ำตาลในเลือดมันสูงให้ให้ไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจซ้ำเพื่อความแน่ใจว่าเป็นอะไรกันแน่
อืม อืมคือพี่ตรวจร่างกายรวมแล้วมันปรากฏว่าน้ำตาลสูง
อ่า คือคือตรวจร่างกายรวมทีนี้ก็เลยตรวจตรวจที่แบบ
ค่ะ
ในในในที่เป็นรายการย่อยที่เป็นว่าตรวจเบาหวานตรวจอะไรน่ะ
เจาะลึกเข้าไปไง เจาะลึกเข้าไป
ค่ะเจาะลึกเข้าไป
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอายุมากแล้ว
แล้วผล
ทีนี้อาการ
ผลตรวจออกมา
อาการก่อนหน้านั้นก็คือเหนื่อยง่วงนอน
ค่ะ
กลางวันก็ยังง่วงง่วงนอนประมาณสี่โมงห้าโมงก็จะง่วงแล้วประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามก็จะเริ่มง่วง
ค่ะ
ง่วงจนแบบจะบังคับตัวเองไม่ไหว
อืม
ซึ่งซึ่งมันเป็นวันทำงานใช่มันเกินคนปกติ
มันเกินคนปกติไป อืม
แล้วก็หายใจเหมือนหายใจแบบ ไม่เต็มปอด หายใจแค่ประมาณเข้าไปแค่ครึ่ง ครึ่งคอประมาณเนี้ยครึ่งหน้าอกประมาณเนี้ย
อืม ค่ะอืมอืม
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันใช่ไหม
ค่ะทุกวันนะว่าแบบแบบนี้ไม่ไหวแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็เลยไปตรวจหมอนัดไปตรวจสี่ห้าครั้งครั้งที่ห้าประมาณครั้งที่ห้า
อืม ค่ะ
ก็เลยหมอก็เลยตัดสินใจว่าให้กินยาเบาหวานลดเบาหวานควบคุมน้ำตาลในเลือด
อืม
อืม
ตอนที่พี่ได้รับผลตรวจว่าเป็นเบาหวาน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกโอ้ ไม่ไหวแล้วชีวิตฉันจะไปถึงไหนฉันจะต้องกินยาตลอดชีวิตเหรอ
อันนี้คือความคิดแรก
แบบท้อแท้นะ
อันนี้คือความคิดแรกค่ะ
ท้อแท้นะคือคือเห็นเห็นคนส่วนใหญ่ว่าถ้าเป็นเบาหวานจะต้องกินแล้วเวลาเป็นแผลเป็นอะไรมันมันก็หายยากถ้าเป็นแผลแล้วไม่หายจะต้องถูกตัดแข้งตัดขาอะไรคิดกังวลข้ามไป
อืม
ค่ะ
อันนั้นคือความรู้สึกแรก
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ดูแลตัวเองเรื่อยๆ
ค่ะพยายามดูแลตัวเองคือกินอาหารแล้วแล้วยังมีในเรื่องของไขมันสูงด้วย
ก็ ตอนที่ตรวจพบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
รู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้าใจมากเลยนะพี่ตอนที่
ค่ะค่ะค่ะ
รู้สึกว่าเราตรวจพบแล้วนะว่าเป็นเบาหวาน
ค่ะทำไมโลกทำไมมารุมมาเล้าเราเยอะมากขนาดนี้
ไม่เคยคิดใช่ไหมว่าจะเป็น
ไม่เคยไม่เคยเพราะว่า
ที่ที่บ้านมีครอบครัวมีกรรมพันธุ์มีอะไรเป็นไหมคะ
เออ แม่ก็อายุมากแม่ก็ไม่เป็นนะ
ค่ะ
แต่แต่แต่คุณพ่อนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าคุณพ่อเสียตั้งแต่นานแล้ว
อืม
อืมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ตรวจพ่อก็เป็นคนผอมๆนะ ก็ไม่แน่ใจ
หลังจากที่ตรวจพบก็ทานยามาตลอดใช่ไหมพี่
ก็ทานยามาตลอดค่ะ
แล้วแล้วคิดยังไงต่อไปถึงอนาคตในในในขณะที่เราทานยาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็จะหาวิธีว่ามีวิธีไหนบ้าง ที่ไม่ได้กินยาไปตลอดชีวิต
แสดงว่าพี่มองอนาคตว่าการทานยาตลอดชีวิตมันมีผลต่อร่างกายของเรา
ใช่ ขนาดแบบเป็นไข้เป็นหวัดปกติปวดหัว
ค่ะ
ก็จะไม่กินยาที่แบบลดไข้ลดอะไรอย่างเงี้ยเพราะถือว่าระบบร่างกายเนี่ยมันมันก็เหมือนกับว่า ยาก็คือรักษาตามอาการ
คือมันจะหายอาการเรา
อ่า เออมันก็จะหาย
ค่ะ
ก็จะหายก็ใช้วิธีใช้วิธีอื่น ดื่มน้ำเยอะ
แต่ร่างกายเรามันไม่ได้ดีขึ้นนะ
ๆมันมันไม่ได้ดีขึ้น ลักษณะอย่างนั้นก็คือ
อืม
คือมันเป็นแล้วน่ะข้างในระบบข้างในเราเราขาดความสมดุลหรือเปล่าอย่างเงี้ย บางทีก็จะเป็นร้อนๆหนาวๆบางทีเปิดแอร์แล้วยังเหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนกับเม็ดข้าวโพดก็ยังมีเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นว่าเป็นเพราะวัยทองหรือเปล่า หรือเวียนหน้าบ้านหมุน เราก็เข้าใจว่าอายุมากแล้วเป็นเพราะวัยทอง แต่จริงๆแล้วระบบในร่างกายของเรามันขาดความสมดุล
ค่ะ ตอนที่ทานยานี้คือเรารู้สึกยอมรับสภาพของของการเป็นเบาหวานต้องทานยาตลอดชีวิต
ใช่ต้องทานยาตลอดชีวิต
แต่ก็ยังยังมีแอบหาวิธี
ใช่ หาวิธีไหนก็ได้ที่แบบไม่ต้องกินยาที่แบบเป็นยาเคมีเข้าไป
อืม
ค่ะ
แล้วพอมาเจอคลิปของคุณหมอนี่เจอได้ยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดนึง
ที่เจอก็คือทำงานสี่โมงห้าโมงทุ่มหนึ่ง ก็ไม่มีเวลา คือหลังจากที่ปกติคือสอนสอนเด็กเสร็จแล้วก็เอาเวลาที่ที่หลังจากเลิกเรียนมาทำงาน ที่เป็นงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายให้มา
ค่ะ
ก็หาเวลาทีนี้ เราก็เราก็คิดนะว่าเอาเพื่อนๆเขาก็สอนเหมือนกัน สอนเหมือนกันทำไมเขามีเวลาได้ดูคลิปได้ดู ได้ดูเล่น เฟซบุ๊ก ได้เล่นอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ศึกษาหาความรู้แต่แต่ในตัวเราเนี่ยเราอยากมีเวลาตรงนั้นบ้าง ทำไมเราต้องมาทำแต่งานแต่งาน อะไรมากมายชีวิตนี้จะอะไรมากมาย
อืม
อ่า ก็เลย พักอ่าวันนี้ขอพักหน่อยก็เปิดคลิปเปิด เฟซบุ๊ก ขึ้นมาเอาฝังเข็ม อ่ารักษา อ่าเบาหวานฝังเข็ม อะไรหลายๆอย่างที่เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเปิดใน YouTube ดูไม่ไม่ได้ดูในรายการของคุณหมอโดยตรงนะที่ออกทีวี
คือ search YouTube ใช่ไหม
ค่ะ search อยู่ในใน YouTube ก็อ่ะพอพอมาเจอปุ๊บ ก็เห็นหลายคลิปคลิปไหนออกมาก็ ตั้งแต่อันเก่าอันใหม่ก็ดูหมด
ดูหมด
เวลารดน้ำต้นไม้อ่ะไม่มีเวลาก็เราก็จะใช้เวลาแบบเปิดแล้วก็ฟังรดน้ำต้นไม้ไปด้วยก็ฟังฟังฟังพอจบแล้วก็นี้ไป
อืม อืม
อ่า ต้องต้องเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ย
แล้วตอนเจอคลิป
ซักผ้าก็ยังเอาไปเปิดฟังเลยนะ
<laughs> อะไรที่ทำให้รู้สึกสนใจ
สน
การรักษาของเราอืม
อ่าสนใจก็คือแบบว่า คุณหมอบอกว่า ไม่มีไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรไม่มีกลูต้าไม่มีสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตราย
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ในร่างกายก็คือฝังเข็มเพื่อจี้จุดที่เป็นจุดเส้นเส้นประสาท
ค่ะ เส้นลมปราณ
เส้นลมปราณ
ค่ะ
ในในร่างกายของเราคือ
อืม
ถ้าเข้าใจว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยในเส้นลมปราณเรา เราเดินได้สะดวกเลือดลมเราเดินได้สะดวกเหมือนคนเฒ่าคนแก่ที่ที่โบราณเขาพูดว่าเลือดลมเลือดลมดีเดินคล่องหน้าตามันก็จะสดใสสุขภาพก็จะดีอย่างเงี้ย
เดินคล่อง <chuckles> ค่ะอืม
ก็เลยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแรงดลใจว่าจะต้องมาอย่างน้อยก็ได้มาปรึกษาคุณหมอก่อนก็โทรมาก่อนก่อนจะมาก็โทรมาก่อน
อืม ค่ะ
เอ่อกับประกอบกับ สมัยเมื่ออายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่ากว่า
จ้ะ
ก็ก็เห็น เห็นที่เป็นหมอแพทย์ประจำตำบลน่ะ เขาก็ทำฝังเข็มแต่เป็นเป็นแบบจีนดั้งเดิม แล้วก็มาวิเคราะห์ผนวกเข้ากับว่า คนจีนทำไมเขาหน้าตาสดใส สุขภาพเขาแข็งแรง เป็นเพราะอาหารการกินเขาหรือเปล่าแล้วเขาจะเลือกแบบสมุนไพรจีนคนจีนเขาจะเป็นว่าเห็นเห็นแบบครอบครัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
เขาเขาจะมีแบบเป็นยายาสมุนไพรกินทานก่อน ทานข้าวอย่างเงี้ยทุกมื้อ แล้วสุขภาพเขาก็ดีหน้าตาเขาก็สดใสอย่างเงี้ย
คือเขาเลือกที่จะดูแลตัวเองจากภายใน
ใช่
ที่มองว่ามันเป็นธรรมชาติแต่พอมาเจอคุณหมอเอ้ยมันคลิกนะเหมือนที่เหมือนที่เราเคยเก็บไว้ในใจ
ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วความแตกต่างของของเราเนี่ยต่างไหมคะต่างจากที่พี่เคยรู้ไหมของฝังเข็ม
ไม่ไม่มามามาแล้วเหมือนเหมือนกับที่เขาคุยในคลิปเลย
หมายถึงว่าตอนที่เราดูคลิปใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนยังไงบ้างพี่
เหมือนแบบว่าพอมาแล้วถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บอ้าวพอ พอคุณหมอจิ้มลงไปเอามือเบาเบามือเบา <laughs> ไม่รู้สึกเจ็บถ้าสักพักหนึ่งมันก็จะวิ่งเส้นลมปราณเลือดลมมันก็จะวิ่งไปตามจุดต่างๆ
<chuckles> ตอนตอนที่ดูในคลิปที่เขาบอกวิ่งวิ่งอันนี้พี่เข้าใจไหมคะ
ไปทั้งตัว เข้าเข้าเข้าใจค่ะเข้าใจ
อืมแล้วพอมาทำแล้วมันวิ่งจริงไหม
อ่า ใช่มันก็วิ่งจริงๆใช่
เหมือนภาพในคลิป แล้วอาการอะไรต่างๆที่เขาพูดเป็นยังไงบ้างพี่ที่เราเอามาเปรียบเทียบกับหลังจากที่เราทำไปแล้วอย่างเงี้ย
หลังที่จากที่เขาทำไปแล้วว่าเออเขาทำไปเขาทำไปเพื่อความสวยความงามเพื่อสุขภาพเขาก็จะได้มาอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาบอกว่าอาการเออผิวดีขึ้น หน้าตาสดใส หน้ามันใสขึ้นมันนิ่มขึ้น อย่างเงี้ย
แล้วเราเป็นไหม
แล้วแล้วทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัวเราทั้งทั้งที่เราแบบผิวเราแห้งหยาบกร้านมากจะทาครีมอะไรไว้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะในสุขภาพข้างในเราไม่ดี
คือเป็นพี่เป็นอย่างเงี้ยหลังจากเบาหวานใช่ไหมคะหรือว่าก่อนก่อน
ใช่ ใช่ก็คือคือก่อนคือก่อนหน้านั้นก็จะเหมือนกับว่าเราเป็นคนผิวแห้งมันสาเหตุจากอะไรทำไมเราต้องผิวแห้งมันอาจจะสะสมมานานแต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นเบาหวาน
อืม อืม
อย่างเงี้ยพอพอทำพอฝังเข็มกับคุณหมอคุณหมอจะฝังเข็มอะไรนะเข็มน้ำให้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่านั่นแหละ
ก็จะมีเทคนิคเข็มน้ำพญามังกร
อ่าเทคนิคเข็มน้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วก็ ไม่รู้ว่าคุณหมอทำอะไรให้แหละแต่ว่ารู้สึกว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาวันหลังหลังจากที่ทำไปแล้ว
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมผิวผิวเรามันก็แห้งอยู่นะแต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันลื่นๆขึ้น
ผิวลื่น
อืมผิวลื่นขึ้นก็ให้คุณหมอให้วิตามินให้แล้วก็กินตามที่คุณหมอสั่ง
ค่ะ
แล้วก็ทาครีมที่คุณหมอให้ไปแล้วก็จะมียาเขียว
อืม เป็นเป็นวิตามินยาหน้าหวาน
อ่า อ่ายาหน้าหวานแล้วก็จะมีเม็ด วิตามินเม็ดสีแดงก็จะเป็นแบบเลือดพอง
อันนั้นก็คือแก้แก้อาการของคนไข้แต่ละเคสโดยเฉพาะ
อ่าแก้อาการ ค่ะ โดยเฉพาะที่เป็นที่จะเป็นเฉพาะของตัวเรา
ค่ะ
อ่าก็ตื่นขึ้นก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่ามันมันลื่นขึ้น หน้ามันก็นิ่มขึ้น
อืมแล้วหน้าหน้าเป็นยังไงบ้างผิวหน้า
อ่า แล้วผิวหน้าผิวหน้าหลังจากครั้งที่
นอกจากลื่น
ครั้งที่สองครั้งที่สองรู้สึกว่าหน้าเนี่ย มันจะแดงเป็นเลือดๆขึ้นมา เหมือนกับว่าเลือด
ก็คือเหมือนมีเลือดฝาด
เออเหมือนเหมือนมันมีเลือดเลือดฝาดประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยที่พี่บอกมีปัญหามานานมากเนี่ยรู้รู้สึกว่าไม่ได้สัมผัสผิวที่มันนุ่มอย่างเงี้ยมานานมากยังคะ
ค่ะค่ะ
ประมาณประมาณสัก
นาน โอ้ยนานนานมีความรู้สึกว่านาน
แล้วพอเราได้มาสัมผัสผิวที่รู้สึกว่าเอ้ยมันกลับมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออก็ดีใจประทับใจนะ เออ
ความหวัง
มีมีมีมันมันมันบ่งบอกถึงว่าเป็นหนทางทำให้เรามีความหวังว่าสุขภาพเราจะดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเรื่อย
ด้วยด้วยอาการของเราที่มันดีขึ้นด้วย
ๆใช่
ด้วยผิวของเราที่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนนะ
ใช่มันน่าจะใช่ละใช่แล้วประมาณนี้
ความหวังตอนนี้เป็นไงพี่
ก็ คิดว่าน่าจะ โอเคนะ อ่า
หลังจากที่รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทานยาตลอดชีวิต เทียบกับตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้รู้สึก
มีมีหนทางที่จะได้แบบหยุดกินยาได้
อันนี้รู้สึกมั่นใจไหม
ค่ะค่ะมั่นใจ
มั่นใจจากอาการของเรา
จากอาการของของของตัวเรา
ที่สัมผัสได้ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับในในในส่วนตัวเราว่า เราจะต้องเลือกกินอาหารเป็นคนที่เลือกกินอาหาร ที่ที่ให้ ที่ให้ประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด
ค่ะ
พยายามจะหาอะไรโดยเฉพาะผักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกินผักตามบ้านของเราที่ปลูกเองที่ปลอดสารพิษ
คือ
จะพยายามไม่เอาที่เป็นสารพิษเข้าร่างกายให้มาก
จ้ะ คือเรามาเริ่มต้นดีแล้วนะคะแล้วเบาหวานเนี่ยต้องควบคุมโดยการทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้คือเรารู้สึกว่าเราจะต้องไปดูแลตัวเองเพิ่มเติม
อ่า เพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็จะออกกำลังกายเพิ่ม
เรารู้สึกว่า ออกกำลังกายเนี่ยพี่รู้สึกว่าเราจะมีแรงออกไหม
มีมีแต่ก่อนว่าจะออกกำลังกายได้ยังไงขนาดจะลุกยังยังไม่มีแรงยังไม่ไหว
ยังไม่ไหว ค่ะ
ขนาดแบบมองซ้ายมองขวายังเวียนหน้า
อืม
เออมันก็จะเป็นลมตายก่อนสิ
คือเหมือนว่าอาการเราแย่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
ลักษณะอย่างนั้นอ่ะใช่ ใช่จะให้เราลุกขึ้นมามันไม่ไหวเหมาะมันไม่เหมาะที่จะไปออกกำลังกายที่แบบอืมไปวิ่งไปเต้นอาราบิกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมวันนี้มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง
มีความหวัง
ว่าจะได้มีชีวิตที่จะ
จะได้มีแรงมีแรงขึ้นมาใช่
ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอีกที่ไปเสริมกับสิ่งที่คุณหมอให้เราไป
ใช่ ใช่ใช่
ดูในคลิปแล้วมาดูผลที่เราได้คิดว่าคุณหมอหลอกไหมคะ
ไม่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 
มันเวอร์ไปไหมในคลิป
มันก็ถ้าถ้าฟังแล้วคนที่เขาไม่เชื่อจะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะเหมือนว่าโอ้มันเวอร์เกินไปหรือเปล่าดูเหมือนเวอร์จริงๆนะ
คือตอนที่เราดูเรารู้สึกเวอร์ไหมพี่
อ่า อืมถ้าถ้าโดยส่วนตัวแล้วถ้าจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเราเป็นคนที่คิดว่ามันน่าจะลองดูมันน่าจะลองดูหลายๆอย่างอะไรที่แบบว่าเพื่อสุขภาพเราก็เคยลองมาหลายอย่างแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
อ่าแต่แต่ว่าในในส่วนที่เป็นในเรื่องสุขภาพที่แบบว่าให้เอาอะไรมากินอย่างเงี้ยเราเราจะไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อืม
เออแต่จะจะมีจะมีกินในเรื่องของสมุนไพร
อืม
สมุนไพรกินแต่สมุนไพรที่เขาสกัดออกมาแล้วเนี่ยที่เป็นน้ำน้ำเนี่ยกินแต่แต่กินก็รู้สึกว่ามันมันขับแล้วมันมันร่างกายเราเปลี่ยนดีขึ้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจากที่เราดูแลตรงนั้นมาเป็นปีหรือสองปีสามปีควบคู่มาอย่างเงี้ยอ่าแต่ทำไมไอ้เลือดพองไอ้ตัวซีดๆเนี่ยบางทีถ้าร่างกายเราอ่อนแอหรือไม่ได้พักผ่อนขึ้นมาขาดการพักผ่อนแล้วมันจะแสดงอาการให้เห็นเลยจะเหลืองซีดมากเลยทั้งทั้งฝ่าเท้าฝ่ามืออย่างเงี้ย
อืม แล้วตอนนี้ฝ่าเท้าฝ่ามือเป็นไงบ้าง
มันรู้สึกว่ามันก็เหลืองอยู่แต่ว่าบางทีมันก็เหมือนแบบ
มีเลือดเดี๋ยวโชว์โชว์มือนิดนึง
มีแดงๆขึ้นมา ก็มันก็จะมีแดงๆขึ้นมาบ้าง
จ้ะเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เห็นค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ อ่านั่นแหละ
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ที่โคราชจังหวัดโคราชนครราชสีมาอำเภอโนนแดง ห่างห่างจากตัวเมืองประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโล
ค่ะ ยืนยันยืนยันตัวตนนิดนึงว่าเป็นคนไข้จริงไม่ได้เป็นหน้าม้า
ค่ะค่ะเป็นคนไข้จริง
บอกชื่อที่อยู่แล้วก็ทำอะไรบอกพอบอกได้ไหม
เป็นคนไข้จริง ชื่อ เอ่อ ชื่อคุณครูกัญญาณัฐวลินหิรันสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าตะแบงอำเภอโนนแดง
ค่ะ
สำนักงานการประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด นะคะเป็นตัวตนจริงๆแล้วมาโดยที่ไม่ต้องมีใครแนะนำ
อืม
คนที่แนะนำคือใน YouTube
ค่ะ
เออหลายๆคนก็ขอบคุณ เพอเพอเพอเปิดเปิดดูใน Facebook แหละใน Facebook แล้วมันมี Facebook ของคุณหมอ Dr.Pongsatorn ธัญหารอ่ะ นามสกุลธัญหารเหมือนกับนามสกุลคนแถวอำเภอปะทายใกล้ๆบ้านเราก็มี อ่าจริงๆ
บังเอิญมากพี่
<laughs> บังเอิญมาก
<laughs>
แต่แต่อันนี้เขาก็เป็นคนจีนนะนามสกุลธัญหารแถวแถวปะทายอ่ะ
ค่ะ
เออเขาก็เป็นคนจีนทำการค้าขาย
อืม
อ่านั่นแหละน่าจะเป็นญาติๆกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไม่ทราบ
อันนี้ก็คือที่ผ่านการฝังเข็มมากี่วันคะนับจากวันแรกจนถึงวัน
เออ สามวัน
สามวันอันนี้เป็นเป็นคอร์สแบบย่อลงมาใช่ไหมคะก็คือเป็นคอร์สเริ่มต้นประทับใจกับผลที่ได้ไหมคะพี่
สามวันสามครั้ง ค่ะค่ะ ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราเดินทางมาเราเสียเวลามา
เอ่อ คุ้มค่ะคุ้มคือตั้งใจว่าที่โทรโทรมาถามคือด้วยด้วยความที่ว่า เราเก็บเล็กผสมน้อยให้ได้เพื่อสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อสุขภาพตัวเองก็มาก็ตั้งใจว่ามาแล้วปุ๊บคุยกับคุณหมอเสร็จแล้วว่าคุณหมอมีเท่านี้นะอย่างนี้อย่างนี้คุณหมอจะทำอะไรให้ได้บ้างที่จะช่วยให้แบบสุขภาพดีขึ้นก็ตัดสินใจก็ทำเลยมาวันแรกคุยกันร้องไห้เลยกับคุณหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ เล่าให้ฟังนิดนึง
<laughs> ร้องไห้ว่าเท่านี้ขยายขยายแบบขยายคอร์สได้ไหมอะไรอย่างนี้สักแสนสี่สามารถทำได้ถึงสองแสนก็เลยบอกก็บอกคุณหมอว่าคุณหมอไม่ไหวแล้วก็เก็บได้เท่านี้ก็อยากทำแต่มีเท่าไหร่ก็ทำให้ก่อนจะคืนเงินให้ดีไหมคุณหมอพูดอย่างนี้จะคืนเงินให้ดีไหมแล้วก็คุยกับคุณหมอน้องน้องน้องปุ้มเนาะคุณหมอปุ้มเอออ่ะช่วยช่วย
ค่ะ
ช่วยช่วยคุณครูเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอก็เออให้ให้ก็อยากให้แล้วก็ให้ยาที่เป็นเซตที่เป็นเซตนี่แหละไปให้ด้วย
อืม ค่ะเป็นวิตามินดูแลตัวเอง
เออเป็นวิตามินดูแลตัวเองให้ไปกินก็เลยคุยกันก็โอเค
ค่ะ
ทำให้ก็น้ำตาไหลแบบดีใจแบบเราคุณหมอจะช่วยเราแล้วประมาณนี้
อืม
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะกลับมาดูแลตัวเองไหมพี่
ค่ะค่ะพยายามว่าขอให้ได้กลับมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้น ค่ะ
ตอนนี้มั่นใจเนาะ
ค่ะมั่นใจ
ความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นี้
โอ้เกินเกินแปดสิบเกินแปดสิบเพราะว่าอย่างน้อยๆว่าเออเราเลือดระบบเลือดของเรามีปัญหามันก็ยากยากหน่อย
ด้วยโรคที่เราเป็น
ใช่หลายโรคไม่ไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวนะว่าหลายโรคที่เป็น ที่เป็นที่ที่รู้ว่ากระเพาะกรดไหลย้อนก็เคยเป็น อ่าเวียนหน้าปวดหัวไมเกรนเส้นเอ็นปวดตามเส้นตามเอ็นตามกระดูกตามเส้นเอ็นน่ะต้องใช้วิธีนวด อย่างเงี้ย เรื่องของระบบสายตาก็มีปัญหา
แล้วตอนนี้เออการปวดเป็นไงบ้างพี่ที่
อาการปวดมันมันมันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเราค่อนข้างที่จะปกติอะ
มันมีกลับมาไหมพี่ปวดตรงไหนบ้าง
ตอนนี้ไม่รู้สึก ยังไม่รู้สึก
ตอนนี้ไม่ แล้วปกติปวดตรงไหนบ้างพี่ทั้งตัวปะ
ปกติปกติทั้งตัวเลยบอกไม่ได้เลยว่าทั้งตัวแต่ก่อนเนี่ย ตรงตรงไหล่ตรงสะบักนะ สะบักข้างขวาเนี่ย จะทำยังไงอยู่ก็ปวด
ค่ะ
ก็ใช้วิธีให้เขานวดให้เขาก็แก้ให้เออมันก็โอเค
อืม
มันก็โอเคยกได้แต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้ยกแขนจะได้ประมาณแค่เนี้ย
อืม
อ่าแต่ตอนนี้มันมันได้อย่างนี้คือให้เขาแก้ให้มันติดตรงสะบักติดตรงข้อศอกติดตรง
ค่ะ
อ่าอะไรเยอะแยะมาก ก็ไปอาทิตย์ละครั้ง หรืออย่างน้อยสองอ่าสองอาทิตย์ไปสามครั้งให้เขานวดให้
อืม ก็คือต้องนวดอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะต้องนวด
ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้วันนี้
อ่าแต่แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าฝังเข็มแล้วไปนวดได้อีกไหมอยากถามคุณหมอ
นวดได้นวดผ่อนคลายได้
ผ่อนคลายเพราะว่าต้องไป ถ้าถ้าเป็นเบาหวานจะต้องไปนวดด้วยให้ระบบเลือดลมมันมันอันนี้ด้วย
ถ้าให้พูดคำอะไรก็ได้ค่ะสั้นๆเมื่อนึกถึงคลินิกเราพี่จะพูดคำว่าอะไรคะ
อ๋อเราได้ชีวิตใหม่พระให้ชีวิตใหม่แก่เรา ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ